สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ถึกมือป่าแตกจ้ะเอาไว้บ่ได้ <laughs> พอแล้ว มือนี่เจอเห็ดเจอฮอดเห็ดถอดเด้อจ้ะแต่ถอดบ่ได้แล้วเห็ดถอดหรือเห็ดโคนเด้อจ้ะนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง บ่แม่นหลายขนาดบ่คนน้องเจ้านาย
หลายอยู่เด้
หลายบ่มาเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายแทนให้เบิ่งก็ได้จ้ะมา มาจ้านี่เห็ดของเฮาเปิดไว้จักหน่อยละจ้า เพราะว่าสิได้ถ่ายรูปหรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขางามๆเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะถ้าสั้นสิบ่เห็นแบบนี้เด้อจ้ะ มาลุยกันเลยจ้า เสียงรถแตกสั่วสั่วเลยมือนี้โอ้ยผิดพลาดนิดหน่อยแม่น้องเจ้านาย ไป
พอดีคุด
เอาเท่าที่เราได้จ้ะ ปวกกินแล้วค่ะ ปวกก็อยากกินแต่เห็ดเอาแท้ เปิดจักหน่อยด้วยจ้ะ ได้กำนึงละ ต้องหมุนน้ำเนาะ
โอ้โห กรอบแห้งขนาดเห็ดจ้ะ
ดอกเนาะ สองดอกคู่กันน่ะดิ
ไหน
นี่เนี่ย ขึ้นนะ
โอ้ย กันหายใจไว้สั่น
ถึกหมูดึงบ่ขึ้นกับบ่ขึ้นเด้อจ้ะงัดเอาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ เพิ่นงัดเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายเก็บตามหลังจะมาจ้ามาเก็บตามหลังจ้า เข้าปากดิ
งานเข้าเลย
เฮ้ยดอกนี้ยังบ่งัด อึ๊บ เอาติ้งติ้ง สองดอก โอ้ ดอกแก้เทา ไปใส่เบิดระบุ
หายเบิด
ขาวจั่วอยู่ ถอดบ่ขึ้นด้วยจ้ะ ต้องขุดแบบนี้ก่อนปวกนี่เราได้เก็บทุกปีเลยเด้อบ่ต้องเป็นห่วงว่าเพิ่นสิบ่ออกเด้อจ้ะ
ออกทุกปีก็สิออกหน่อยออกหลายหั่น
ปีนี้ถือว่าออกหน่อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะที่จริงอ่ะทุกปีอ่ะสิบ่มีบ่งปอดเลยจ้ะ บ่งปอดก็คือแปลว่าเต็มโพนนี่ออกถี่ๆเหมือนขนเม่นเลยอะจ้ะ พ่อน้องเจ้านายเยอะมาใกล้เลยไปเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิพาไปเก็บจ้า มาจ้า โอ้ขาวจั๊วไปข้างหลัง ดอกเห็ดทำบ่ค่อยเห็นเลย
ดินแดงบ่
แม่น ดอกเห็ดกระแดงนำแต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆด้วยจ้ะ
งามครับ อื้อหือมื่นบัดนี้ฝนย่อยใส่ ดอกเห็ดเฮา ตกส่ำนี้พอเด้อ เอ้า สองดอกนี่ มันบังหินเนี่ย เห็ดเฮานี่
ลื่นแล้วบัดนี้ เกือบเต็มตะกร้า
เบิดเด้อ
ไป
โอ้ย
ปวกกิน กำลังสิขึ้น
นี่คือมาตามมาขาด ดอกเพิ่นแตกเลย ไปก่อน
เหลือบ่หลายแล้วเด้อจ้ะ ให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อน งัดก่อน งัดทั้งงัดก่อนเด้อจ้า ฝนกะตก เห็ดกะพอดีลื่นนี่แหละจ้ะ งัดไว้จักหน้อย แล้วเฮาก็ดึงเอาจ้ะ แบบนี้ ขุดแบบนี้ให้เร็วก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวเก็บเธอเดียวเลยเด้อจ้ามาจ้ามางัดกับพ่อน้องเจ้านายจ้า งัดเสร็จแล้วก็ทำการดึงเลยจ้าบัดนี้ ก็ได้ยาวอยู่ด้วยแหละเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อุ้ยมื่น มันตกใส่
นี่ ไปทางใดต่อ
แตก
ตอนนี้ขนาดจะได้ยินแต่เสียงฝนเนาะ
อืม
ขาอวบบักคัก
โอ้ย เอาปวกกิน
สางัดไว้ ปวกกินจ้อยวะ
โอ้ยเพิ่งตกแห้งแม่
รู้สึกว่าจะลื่นเขาลื่นเขาแล้ว
แม่น อือฮึ
มาสิ
อ้าว มื่น สามสี่ดอกอยู่ตรงนี้ปวกกินเลยปลาเพิ่นก็ได้
อืม อืม
ขึ้นภูบ่มาซะ โอ้มื่น
ไปตามบ่ขาเพิ่นจะบ่เป็นหยัง มื่นละฝนตกใส่แล้วจ้ะ
ขาอวบอวบ
โคนเพิ่นน่ะใหญ่ก็เลยดึงให้บ่ขึ้น
แม่น ดอกน้อยๆนี่
ตรงดอกน้อยแต่ข้างล่างใหญ่จ้ะ เพิ่นละจ้า เต็มตะกร้าคือเก่านี่จ้า นี่จ้าผลงานของเราเต็มตะกร้าเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เฮ็ดนี่ประมาณ2 โลเด้อจ้ะ เพิ่นสิเบาแล้วก็ดินสิบ่ค่อยมีเลยเด้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
นี่จ้ะสิประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ดอกเพิ่นนี่จ้าแม่น้องเจ้านายก็สิไปหาต่อกันเด้อจ้าถ้าเจออีกก็เจอกันคลิปหน้าอีกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะสุดนี่เรื่อยๆเลยเด้อจ้ะ
แม่น ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดโคนบ่
แม่นจ้ะเพราะว่าเฮ็ดรวมกันเลยตอนนี้เพราะว่า บ่แม่นหยังเฮามีอยู่ปวกนึงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเฮาปกไว้เนาะ
แม่น
เพิ่นเอาของเฮาจ้ะเฮาก็เลยบ่เอาไว้แล้วจ้ะมื้อนี้เฮาสิทยอยเก็บให้หมดเลยสิ5ปวก10ปวกก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะจ้ะสุดนี้เด้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อือฮึ แม่น
เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ